สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire อีกเช่นเคย ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น โหมดจัดอันดับห้าตาในคลิปนี้ คิดว่าจะถึงไหมคลิปหนึ่งเล่นโหมดจัดอันดับห้าตา คิดว่าไหวปะ เรามาลองดูกันเลย ช่วงนี้ก็เล่นคนเดียว เพราะว่าเพื่อถ้าเพื่อนจะเล่นด้วยก็เพื่อนก็จะเล่นเป็นช่วงเช้า ส่วนเราจะเล่นเป็นช่วงเย็น เออแล้วก็อาจจะเล่นไม่เก่งนะบอกไว้ก่อน ไม่มีคนดูก็จะลงอยากลง <laughs> เพราะว่า ช่องอื่นเขาแบบลงคลิปน้อยมากแต่คนดูเยอะมากแต่ว่าช่องเราลงคลิปเยอะสุดๆแต่ไม่มีคนดู <laughs> เราก็จะบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละ เราว่าถ้าเกิดเรา stream สดจะดีไหมอ่ะ คิดว่าถ้าถ้าเรา stream สดจะดีไหมทุกคน หายไปแล้ว คิตตี้จ้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไอ้ทุกคนขอลดเป็นสองเกมพอนะเราลืมคิดไปว่าถ้าเกิดห้าเกมมันจะต้องใช้สามวันเลยแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี หนึ่งนะคะเพราะว่าจะเป็นสองเกมแรกของ อี พี นี้ เราจะเล่นห้าเกม ลงไหนดีทุกคนว่าลงไหนดี ลงท่าเรือ ลงท่าเรือดีกว่าท่าเรือมีสายเติมลงด้วย ไม่อยากลงจุดชมวิวอะ ลงม้าหมุน ไม่เอามีคนลงด้วย ลงไหนก็มีคนลงตามหมดเลยทุกคน แน่ๆยังมีคนลงตามอีก ช่วงนี้เราเล่นเป็น Free Fire Max อะ Free Fire ธรรมดารู้สึกว่าจะเล่นยากนิดนึง Free Fire Max รู้สึกจะเล่นง่ายกว่า นะ ความคิดส่วนตัวนะไม่ดราม่านะจ๊ะ ความคิดส่วนตัวของเราก็ Free Fire Max ก็เล่นง่ายกว่า Free Fire ธรรมดาจริงแหละ เพราะว่าบางคนเขาบอก Free Fire ธรรมดาเล่นง่ายกว่า Free Fire Max ไม่จริงแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเล่นแบบทีมอ่ะจะเล่น ถ้าเล่นแบบทีมอ่ะมันเล่นยากจริง Free Fire Max นะ ถ้าเล่นแบบทีมมันเล่นยากจริง แต่ถ้า Free Fire ธรรมดา เล่นแบบทีมมันเล่นง่าย แต่ Free Fire Max อะเล่นแบบคนเดียวอะมันเล่นง่าย Free Fire ธรรมดา เล่นแบบคนเดียวอะมันเล่นยาก มันมีข้อเสียตรงเนี้ย แต่ถ้าเพื่อนเราที่แบบ รู้จักการเล่น Free Fire Max ด้วยกันอยู่ตี้เดียวกันเงี้ย แบบเราเป็นคนเชิญมา เอ้ย เชิญคนนี้เข้าทีมเนี่ย โอเค ถ้าเขาเล่น Free Fire Max ก็จะง่ายหน่อย ก็จะง่าย แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอก ใครที่เล่น Free Fire Max อะเขาคิดว่า Free Fire Max สำหรับสายเติมเท่านั้น ไม่จริง สายฟรีก็เล่นได้ ว้าย ice wall หมด sorry เด้อ ice wall หมด เออไม่มี ice wall อ่ะ sorry ค่ะ โห หลายคนเกิน ดีนะ มีพี่ป้องกันอันดับอยู่ เราก็อยู่ rank Diamond ไม่ขึ้น Diamond สองสักที อุ้ยนี่โทรศัพท์ตก sorry นะทุกคน มาเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วจะพอละ เราว่าจะ เออเรามี อี พี หนึ่งเราจะมา เดียวต่อ เดียวแบบ ถ้าคิดว่าเราพร้อมจริงๆ เราจะมาทำเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้ดู คือแบบเล่นสีเดียวทั้งเกมอ่ะ ใครอยากให้เล่นสีอะไรบ้างบอกมาเลย เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู <laughs> เล่นแค่ Free Fire หรอไม่ เล่นเกมอื่นด้วย แต่ว่าก็เล่นไป Free Fire นะส่วนใหญ่ ทุกคนอาจจะงงนะว่าเราตอบใครเราตอบเพื่อน เพื่อนทักมา ลงไหนดีบาซีเรียมันจะยากไป ลงลานสกีดีกว่า นี่แน่นี่แน่แน่แน่ทุกคน แต่ว่า Free Fire Max เขาก็มีคนเติมจริงๆ ขนาดโซเนียดูกระเป๋าของโซเนียคนนี้สิ ยังเติมเลย แต่บางคนเขาก็ไม่ใช่สายเติมนะจ๊ะ แต่คนเนี่ยเติมรูปร่างหน้าตา คนนี้ก็เติมวันพีซหมวกฟางไง เหมือนคนที่เรายิงอยู่ เคลลี่ยังเติมเลย เคลลี่เติมเคียวอ่ะ ว่าไงอ่ะ สู้สมรภูมิแล้วสู้อย่างมีสไตล์ ดีดีดิงดิงดิงแบบ ช่วงนี้เจ็บคอ ช่วงนี้จะเป็นงานภาษาเมืองเขาคำว่าปอยหลวง เอ็นช่วงนี้มีงานปอยหลวงเยอะนะคะ มันเป็นงานที่แบบ วัยรุ่นชอบไปกันแบบรำวงอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็คนเยอะ ถ้าปอยหลวงคนน้อยนี่เขาไม่เรียกปอยหลวงเขาเรียกจัดงานเฉยๆ ไปดีครับวิ่งดีมีศัตรูอยู่ด้านข้าง ลงตีเหล็กกับลานสกี เราจะไปลานสกีเราไม่เข้าลงตีเหล็ก อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายของ อี พี นี้ ไอ้น้องมีปืนทำไมไม่ใช้วะ นี่เขามีปืนนะเขามีสกาแต่เขาไม่ใช้อ่ะ งงนะ สกาก็ยิงแรงนะเขาไม่ใช่วะ เปลี่ยนเป็นทอมสันดีกว่า เราอาจจะไม่รู้จักชื่อปืนดีแล้วทุกคนเราไม่ได้เล่นนานละ เมื่อก่อนจะไปเล่นแบบ Free Fire ที่ไม่ใช่ Free Fire Max Free Fire Max มันจะแตกต่างกับ Free Fire เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เมื่อก่อนจะไปเล่นเกมอื่น แป๊บแป๊บ แป๊บครับเล่นเกมอยู่ เล่นเกมอยู่ ยังบ่ายเจ็ดโมงเลยแม่ เพิ่งหกโมงสี่สิบหกเอง อ๋อ เดี๋ยวมัดผม ขอมัดผมไปตัวเล่นเกมไปตัวเด้อ นางไม่ที่ผมนี่รู้ละ ขอมัดผมไปด้วย นี่ก็คืออัดคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วยมัดผมไปด้วยสามอย่าง อ่ะหนังมัดผม ดึงเลย ไปเมืองไหนดี ไปไหนดีไปไหนดีไปบราซิเลีย ไกลอยู่เด้อ ไกลอยู่เด้อบราซิเลียเนี่ย ไกลอยู่บราซิเลีย แต่บราซิเลียมันก็อยู่ขอบวง ไม่เป็นไร เมื่อกี้เหมือนเห็นคนไม่ยุ่งดีกว่า ไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า โอ้โอ้ซอยฉัน
ไปหลิงฮอนตี้อ่ะ
เนี่ย
ของแป้งเอง
ถามพี่แตนไง บังอาจไปยิงรถข้าพังงั้นหรือ เออ ใครลากคิววะ อย่าบอกนะ ไอ้บนเขานั่นเอง มาลากคิวข้าเฮ็ดหยัง
วันนี้ถ้าไอ้เขามาอยู่นิ่งๆเขาเนอะเปิ้นจะด่าหัวนะ
อืม มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้ว ขับไอ้ละข้าไม่มีไอ้วอ นี่ดีกว่า รถขับพังแล้ว ไอ้บ้า อย่ามาตอดรังข้านะ ทำไงดี ไอ้วอข้าไม่มี นี่ดีกว่า
อืม
แป๊บนึง ไม่ถึงหรอกพ่อหนุ่ม <laughs> แต่ก็ข้าใกล้แตกแล้วนะ ข้าเบอร์นายกับเองแล้วนะ
ไปแล้วเนอะ
แป๊บนึงนี่
อยู่เล่นฮะ
เออตาย พอจบ